สวัสดีครับครูปิ๊กนะครับปิ๊กโก CNX วันนี้มาแล้วจะพาไปเป็นนักศึกษา1วัน ที่มหาวิทยาลัยฮอกไกโดไปดูใบไม้เปลี่ยนสี เป็นต้นอะไรเอ่ย ลองทายกันดูสิครับ สวัสดีครับทุกคนปิ๊กโก CNX ตอนนี้ครูปิ๊กอยู่ที่ มหาวิทยาลัยฮอกไกโดนะครับ ตื่นเต้นมากเมื่อกี้ลงจากJR Sapporo นะครับ แล้วก็เดินมาถึงแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาดูต้นแปะก๊วยที่เขาบอกว่ามันจะเหลืองอร่ามเลยสวยใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย ตอนนี้ครูปิ๊กอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ก็จะเดินทั่วๆมหาวิทยาลัยฮอกไกโด แล้วก็จะหาอะไรทานที่นี่นะครับ วันนี้ขอเป็นนักศึกษา1วันไปเลย จะสังเกตเห็นว่านะครับ ใบไม้จากสีเขียวจะปนเหลืองนะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงแบบ ขั้นพีคเขาบอกว่าขั้นพีคจะเป็นประมาณวันที่ 8 พฤศจิกา แต่นี้เป็นกลางเดือนอยู่นะครับ ก็เกือบสิ้นเดือน ก็ มันก็จะเหลืองๆเขียวๆนะครับ แต่ก็สวยนะครับ ครูปิ๊กชอบสีส้มสีเหลืองอะไรพวกนี้ นะมองไปทางไหนก็ จะเป็นสีเหลืองตะการตาเลยนะครับ ครูปิ๊กก็อยู่ในมหาลัยฮอกไกโดแล้วนะครับวันนี้ก็เดินเข้ามา มันก็เป็นวิวต่างๆทุ่งดอกใบไม้สีเหลืองเนี่ย สวยมากเลยเขาบอกว่าเป็นต้นแปะก๊วยนะครับ เมื่อกี้ถามนักศึกษา เป็นต้นแปะก๊วยสีเหลืองอร่ามสวยงามมากเลย ก็นักศึกษาก็ปั่นจักรยานอยู่บริเวณนี้แหละครับเยอะแยะเลยมีหลายคณะแต่โดยทั่วไปนะเป็นมหาลัยเปิดนะครับก็คือ ให้บุคคลภายนอกเข้ามาได้ตามสบายเลยมาเดินนักท่องเที่ยวเนี่ย เยอะมากเลยก็มาดูความสวยงามของ ใบไม้เปลี่ยนสีมีสีเหลืองและเริ่มแดงแล้วก็มีนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ครูปิ๊กอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮอกไกโดนะครับตอนนี้ก็ ดูบรรยากาศวันนี้ไม่มีแดดนะครับดีมากเลยแล้วก็ ชมบริเวณนี้นะครับในมหาลัยเนี่ยเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอ่ะเป็นต้นแปะก๊วยนะครับใบกำลังเป็นสีเหลืองอร่ามเลยสวยงามมากอย่างที่ภาพนะครับที่ให้ดูนะครับยังไงก็ให้ภาพบรรยายกันแล้วกันนะครับ มาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับของใบไม้เปลี่ยนสีใน มหาวิทยาลัยฮอกไกโด สวยงามมากเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจและเป็นที่สนใจของ นักท่องเที่ยวนะครับ สวยงามมากเลย เป็นไงกันบ้างครับ ความสวยงามของมหาวิทยาลัยฮอกไกโด ก็วันนี้ขอเป็นนักศึกษา1วัน ความสวยงามของต้นแปะก๊วย สวยงามใช่ไหมครับ ก็มาเที่ยวกันนะครับ เป็นฤดูกาลของใบไม้เปลี่ยนสี จากสีเขียวเป็นสีเหลือง จากนั้นเป็นสีส้มสีแดง ตระการตาเลยละครับ